กราบสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันสุภัตราประคองวงศ์ วันนี้ดิฉันนำ เรื่องราวของสมุนไพรที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อหนังศีรษะรากผม และสุขภาพผมไปจนถึงปลายผมนะคะมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณค่าของสมุนไพรไทยที่เป็นอาหารผมอาหารของ รากผมโดยตรงค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปโดยเฉพาะสมัยนี้ เส้นผม ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยเส้นผมเปรียบประดุจมงกุฎของใบหน้าค่ะถ้าสุขภาพเส้นผมนั้นเสื่อมโทรมจัดทรงยาก แห้งหรือเป็นมันนะคะปลายผมแตกปลายตรงนี้เป็นปัญหาหนักอกสำหรับหลายๆท่านเลยถ้าเส้นผมดูดี ตรงนี้จะทำให้หน้าตาดูสดใสมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันนำเรื่องราวของครีมนวดผมที่เป็นออร์แกนิกหรือไร้สารเคมีมาฝากคุณผู้ชมค่ะอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้นะคะช่วยดูแลตั้งแต่รากผม ดูแลผิวบนหนังศีรษะถ้าหนังศีรษะมัน นะคะหนังศีรษะแห้งเกินไปหรือหนังศีรษะที่มีเชื้อราหรือไปเจอสารเคมีมากถูกทำลายมากรากผมเสียเส้นผมจะอยู่ได้อย่างไรก็จะต้องหลุดร่วงนะคะแห้งกรอบ แตกปลายจัดทรงยากอย่างนี้เป็นต้น เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสมุนไพรไทยๆที่ปราศจากสารเคมีและนำมาเป็นครีมนวดผม นะคะทั้งสองสภาพไม่ว่าจะเป็นผมมัน หรือผมแห้ง ขาดการบำรุง ทั้งสองสูตรนั้นมีค่ะอย่างลงตัวทีเดียวนะคะน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ค่ะซึ่งสรรพคุณจะช่วยดูแลทั้งหนังศีรษะ รากผมรวมไปถึงเส้นผมได้เป็นอย่างดีกรดซิตริกจากมะนาว น้ำมันหอมระเหยจากผิวเปลือกมะนาวที่สกัดออกมาสดๆจากธรรมชาตินี้ จะช่วยดูแลสภาพเส้นผม ให้จัดทรงง่ายให้มีสภาพเส้นผมที่เงางามรวมทั้งมะกรูดด้วยมะกรูดนั้นใช้สกัดออกมานะคะ นำสองส่วนนี้ทั้งกรดซิตริกจากมะนาวและมะกรูดมาผสมผสานกัน ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ได้ผลอย่างแน่ชัดนะคะ ก็คือดอกอัญชัน ส่วนตัวเนื้อครีมเนี่ยนะคะ ท่านอาจจะใช้ วัสลิน มีสรรพคุณที่ช่วยดูแลเรื่องของหนังศีรษะ ช่วยเคลือบเส้นผมให้เป็นประกายเงางาม เรานำทุกส่วนนี้มาผสมประสานกัน นะคะ โดยไม่ต้องใช้สารเคมี แต่ ใช้การปั่นที่ลงตัว นะคะ เพื่อให้เป็นเนื้อครีมสะดวกต่อการใช้นวดหนังศีรษะ ท่านก็ใช้ทรีทเมนต์จากสมุนไพรสดตัวนี้แหละค่ะ นวดตั้งแต่หนังศีรษะจนถึงปลายผม แล้วใช้ผ้าขนหนูเนี่ยค่ะ ชุบน้ำอุ่นจัด ปิดให้แห้ง แล้วนำมาโพกที่หนังศีรษะ อบไว้ นี่เป็นการทรีทเมนต์ เป็นการอบไอน้ำ แบบง่ายๆ ธรรมชาติธรรมชาติ และประหยัดที่สุด ได้ผลมากที่สุด ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สูตรนี้คือครีมนวดผมที่ได้จากธรรมชาติอย่างแท้จริง ปลอดภัยไร้กังวลค่ะ ช่วงตอบจดหมายจากผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งตรงมาที่เราสิคะที่ตู้ปนสองสองปนบางขุนนนท์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สามค่ะ จากคุณมาลีวันนะคะ บึงกลุ่มกรุงเทพค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่สระผมแล้วขาดไม่ได้ก็คือครีมนวดผม ปัญหา ก็คือเส้นผมมักจะพันกัน ยุ่งไม่เรียบ ทำทรงไหนก็ดูไม่เข้าท่า รบกวนช่วยแนะนำสมุนไพรที่ช่วยแก้ปัญหาผมยุ่ง จัดทรงยากดูแห้งแล้ง ให้เปลี่ยนเป็นสภาพผมที่สุขภาพดีค่ะ คุณมาริวันคะกับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของสภาพเส้นผมนะคะ สมุนไพรที่ดิฉันกราบเรียนเป็นขั้นเป็นตอน กรดซีตริกจากมะนาวแล้วก็มะกรูดนะคะ น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ แล้วก็ตัวนี้ก็คือดอกอัญชัน ค่ะ จะบอกว่าทรีทเมนต์นะคะ พูดให้ทันสมัยดูน่าใช้ ก็พูดได้นะคะ ครีมนวดผมสูตรเข้มข้นที่สกัด จากธรรมชาตินั้น ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเลยนะคะ โดยทั่วๆไป ครีมนวดผมนั้นก็จะให้ใช้เฉพาะปลายผมเท่านั้น แล้วคนที่ผมสั้นล่ะคะ ยังไงก็ต้องถูกหนังศีรษะ แต่สำหรับสูตรออร์แกนิก สูตรธรรมชาติแล้ว คุณสามารถใช้นวดหนังศีรษะ เพราะจะต้องบำรุงถึงรากผมและหนังศีรษะ สองสูตรนะคะ ผมมันและผมแห้งเสีย อย่างนี้ก็ได้ ลองดูค่ะ สักครั้งหนึ่งคุณจะรู้ถึงความแตกต่าง ระหว่างสมุนไพรกับเคมี ลองใช้ดูนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความนุ่มสลวย จัดทรงง่ายของเส้นผมค่ะ ท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง แปด แดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งสอง ถึง ห้า ศูนย์แปดหนึ่ง หกสองเก้า เจ็ดเจ็ดสองศูนย์ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ดิฉันนำสาระเนื้อหาดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย กราบลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ